ครับวันนี้ก็มาเดินแบบของเบลแฟชั่นเทรนด์สปริงซัมเมอร์ฉบับี่24ครับผมก็มาเดินในลุคของเฟนดิ้ครับว่าจะมีความแบบลุคแบบออกช่างๆหน่อยครับใช่มเป็นยังไงคะลุคนี้ชอบมากน้อยแค่ไหนชอบจริงๆริวริวไม่เคยแต่งแบบนี้ครับอะไรเงี้ยแล้วแบบพอได้แต่งแล้วก็ชอบมากแล้วก็วันนี้ได้มาเจอพี่ๆทุกคนเลยก็ตื่นเต้นครับก่อนที่จะลงมาเลยเลื่อนมาเราก็แบบขอพรเป็นหึง่แล้วก็ลงมาตามแบบพระพุทธของเรา ต่เต้นที่จดินไปขึ้นคนะกันแล้นทีเดียวครับคือตื่นเต้นเพราะต้องต้องเจอคนเยอะครับอะไรเงี้ยแล้วแบบแล้วก็ขอให้ขอให้เราเดินไม่สะดุดนะขอให้เราแบบทุกอย่างราบรื่นครับผมอ่าคือท้ายราบรื่นเลยทุกอย่างราบรื่นครับก็จะมีส่งซิกแบบบล็อกกิ้งกับเพื่อนที่แบบร่วมเดินด้วยกันอยู่อะไรเงี้ยว่าจะยังไงทุ่างจะอแบบนี้ว่าลอยมาอ้าวลอมาเดี๋ยวพี่ก็พูดไปเดินมาครับเดินมาคนคนหนึ่งจะเป็นหน้าก็เป็นหน้าเป็ตา ยังไงก็ฝากผอลองานวันนี้นะครับผมแล้วก็อย่างฝากผลง,งานแล้วกันผลง,งานาหรือว่าช่วงปลายปีหรือว่าประมาณต้นปีหน้าก็ฝาก ทุกคนด้วยนะครับอ,อ,อะไรยังไงผลงานอะไรยังไงบ้างครับผลงานก็จะมีตอนนี้จะมีอุบัติเหตุเกาะสว่างนะที่มีมีแผนออนแอแล้วก็ที่ถ่ายอยู่ตรงน,นี้ของคุณตู่พียวดีก็คือเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวครับ<อ><อ>ผมชื่อยาวจำง่ายเราไปดูครับทุกจะได้ลงปลายปเลยเหรอใช่ตอนนี้ตอนนี้น,น่าจะแบบค่อนไปทางปลายปีถือว่าปีหนได้่บายกว่า ันน so yeah right. uh, like yeah in yeah yes, ี้ก well um ็ทํางานเก็บเรื่อยๆให้ทุกคนได้ดูครับแฟนผมคิดถึงแล้วแฟนบมยิดถึงแล้วเราก็เราก็คิดถึงอะไรเงี้ยมนานทีจะได้ได้เจอเขาได้คุยกับเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเร็วๆนี้จะมีงานบอลของช่างสาววันที่23สามีนาคมนี้ใช่ครับอยู่สีฟ้าครับปีนี้หรอครับก็ตามที่พี่เขาให้ลงเลยครับเออครับผม อะไรนะครับปีีปแล้วจำได้ว่าเราลงไปแป๊บเดียวว่าล้มหน้าหมดเลยครับโดยปีนี้ก็ตั้งใจจะลองปิดเพิ่มขึ้นครับผมจะไปซ้อมให้บ่อยขึ้นเมื่อวานครับเมื่อวานวันแรกเมื่อวานเป็นยังไงบ้างครับฟอร์มเราเป็นยังไงบ้างก็ริวลงไปครับประมาณ40่สิบวิริวเสียบอลไป2ลูกแล้วก็เป่านกหวีดหมดครึ่งครับผมแต่ว่า แต่ว่าครึ่งครึ่งครึ่งหลังอน่ยเอาใหม่ครึ่งหลังก็คือโชคดีพี่บอยพี่อะไรเงี้ยเขาว่าช่วยดูให้น้องดูตำแหน่งให้น้องได้วิ่งบ้างครับผมใช่พี่บอยเขาเทรนอะไรเราเป็นพิเศษน์เลยเดี๋ยวเขาฝาอกความหวังอะไรไว้ที่เราดีเขาบอกว่าทีมเราอาจจะดูไม่ได้จริงจังนะแต่ว่าใจจริงแล้วว่าจริงจังครับผมเ,<อ>ขเขาบอกงี้มาใช่ไปไปได้ซ้อมเราได้ที่สำคัญได้ทำเป็นทุกทุกอย่างมาแต่ไม่บอกได้ชอบปัดโอ้เราดิ แต่ว่าโชคดีปีนี้อยู่สีฟ้าได้อยู่กับแก๊งเพื่อนหรือว่าแบบพวกพี่ทิงที่มีนิจิฟุนอะไรเงี้ยครับถ่ายละครด้วยันดอ๋อเขาเขาเป็นสายบ้าสองคนเราปิงปองใช่เราอยู่ด้วยกันบ่อยครับผมใช่ฝากความบันเทิงแล้วกันเรื่องฟุตบอลก็ต้องเป็นตำแหน่งพี่เขาครับใช่เราต้องอยากผ่านตรงข้ามไม่เห็นจะเห็นจังเลย ฝั่งนรงข้ามนะครับที่ตอนนี้คือพี่จ๊อบครับปกติจ๊อบทัชพลนะฮะปกติจะอยู่ทีมเดียวกันแต่ปีนี้เขาไปอยู่สี่พีชครับผมก็แยกก็แยกกันครับผมเป็นยังไงบ้างคะโชคดีครับคือล่าสุดไปงานพายมิสติง้งพี่เจมแล้ว ไม่โปะครับเพราะ,ะอย่างแฟนมีตของพี่เต้ยเนี่ยริวริวโป้คือแบบเหมือนเราก็โทรไปหาพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่แบบริวจะไปริวจะไปที่เนี่ยดีไหมเดี๋ยวว่าริวไปเนี่ยริวไม่ได้เจอพี่ในงานแฟนมีตติ้งนะเขาบอกว่าแฟนมีตติ้งเหรอผมเออวันที่20นี้ไงอะไรเงี้ยผมอ้าวแล้โป้แล้วก็เลยแบบไอ้พี่พี่อย่าไปไปบอกใครนะริวไม่ตั้งใจอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยแล้วตอนของพี่พเจมเมื่อวานน่ารักดีเป็นแฟนทุกคนก็ไปนั่งฟังพีงพ่เจม เล่นละครแล้วก็ร้องเพลงเมื s <S ่อวานเขานี่เป็นนักร้องกับคอนเสิร์ตเดี่ยวแต่ได้ข่าวว่าเป็นตกแฟนเขาไปหมดเลยนะไม่หลอกเราคงแบบแก๊งเราไปเซอร์ไพรส์ไงเราก็แบบไปแว๊บเดียวเขาก็เลยแบบเปลี่ยนเลยนะแฟนของพี่เจมไปจำถึง10ปีเลยนะเขาถึงกับจัดคอร์ดเล่ย์คอเลยนะพี่เจมครับยินดีขอโทษตลก อยากอยากเพิ่งวันนี้เพ no? ิ่งจะมีความคิดเล็กเสียที <S 2> <S 2> ่อ no> ยูนเลยว่ารีอยากคือลิวไม่เคยจัดแฟนมิตให้แฟนคลับแบบที่เคยจัดก็จะเป็นแบบงานงานวันเกิดจะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยเราก็เลยเลยอยากจะลองจัดดูบ้างแต่ว่าก็ต้องมานั่งคิดอีกทีว่าแบบไทม์ไลน์มันจะเมื่อไหร่หรือว่าจะโชว์อะไรดีทั้งหมดอย่างนี้แบบอต่องมีกิจกรรมอะไรไหมที่แบบ แล้วตอนนี้ก็เป็นเป็นเป็นตามงานครับแล้วก็อย่างที่เร็วที่สุดก็คือน่าจะเป็น2 3นี้ก็ถ้าแบบใครว่างนะครับก็อยากจะเชิญทุกคนไปขึ้นสเตอร์ลิวนะครับผมก็คือถ้าทุกคนร้อนเนี่ยเรามีใบพัดแจกเรามีโล่ให้ครับผมใช่ใช่ใช่ขายเลยขายเลยเชิญชวนมาเลยขออนุญาตครับเอาเราขายจริงจังดีว่าแบบขึ้นสแตนร์ลีว์ก็จะเป็นที่ขายที่ร้าน จะมีจะมีในแบบบ้านแฟนคลับริวพาวเวอร์ครับผมใช่เราก็ก็ขายไปถูกก็ถ้าว่างก็เรียนเชิญครับอันนี้คือขายดีที่สุดแล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะรีวิวค่ะรีวิวค่ครับรีวิวค่ะความคดเห็น